สวัสดีค่ะ ตอนที่แล้วเราพูดถึงเรื่องคิดอย่างไร ไกลความเครียดนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ปรับเปลี่ยนความคิดยังไงไม่ให้เครียด ข้อแรกค่ะ คิดอย่างมีเหตุผล อย่าด่วนเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วเก็บเอามาคิดวิตกกังวล ให้พยายามใช้เหตุผล ตรวจสอบหาข้อเท็จจริง ไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน นอกจากจะไม่ตกเป็นเหยื่อให้ใครหลอกได้ง่ายๆแล้ว ยังตัดความกังวลลงได้ด้วยค่ะ หัวข้อที่สองค่ะ คิดแต่เรื่องดีๆ ถ้าคอยคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องความล้มเหลว ผิดหวัง หรือเรื่องไม่เป็นสุขทั้งหลายก็จะยิ่งเครียดกันไปใหญ่ค่ะ ควรคิดถึงเรื่องดีๆให้มากขึ้น เช่นคิดถึงประสบการณ์ที่มีสุขในอดีต ความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา คำชมเชยที่ได้รับ ความรักจากพ่อแม่ ความมีน้ำใจของเพื่อน จะช่วยให้สบายใจมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ คิดเชิงบวก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ล้วนเปรียบเสมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน หากเรามองแต่ด้านที่เป็นลบอยู่ตลอดเวลา จิตใจจะเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ลองพลิกความคิดกลับไปอีกด้าน บางครั้งสิ่งที่เรามองว่ามันแย่ หรือเลวร้าย อาจมีข้อคิดในตัวของมันเองก็ได้นะคะ อย่างเช่น การที่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาสั่งงานครั้งละมากๆ นั่นอาจเป็นเพราะท่านมองเห็นถึงศักยภาพในตัวเรา ที่จะสามารถจัดการปรับปัญหาต่างๆได้ ดังนั้น ลองปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ให้กำลังใจตัวเอง คิดในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์น้อยลงนะคะ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมากขึ้น หัวข้อที่สี่ คิดในแง่ยืดหยุ่น อย่าเอาแต่เข้มงวด จับผิด หรือคอยตัดสินผิดถูกตัวเอง และผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา จงละวาง ผ่อนหนักผ่อนเบา ลดทิฐิมานะ รู้จักให้อภัย ไม่ถือโทษโกรธเคือง หัดลืมเรื่องที่ทำไม่ให้พอใจ แล้วจดจำเฉพาะสิ่งที่ดีๆ ข้อที่ห้าค่ะ คิดหลายๆแง่มุม บางครั้งความคิดของเราอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกเสมอไป ลองฟังความคิดเห็นจากคนอื่นรอบข้างบ้าง หรือลองคิดในมุมย้อนกลับ โดยการนำตัวเองไปลองสวมบทบาทเป็นผู้อื่นดูบ้าง อาจพบทางออกของปัญหาได้ง่ายกว่าการจมอยู่กับความคิดของตัวเองเพียงลำพัง มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก คิดถึงคนอื่นบ้าง อย่าเอาแต่คิดหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง การคิดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แล้วรู้สึกว่าผู้อื่นดีกว่าตนนั้น อาจไม่จริงเสมอไป บางครั้งสิ่งใดที่มองไกลๆ อาจเห็นเป็นอย่างหนึ่ง แต่เมื่อมองใกล้ๆ แล้วจะเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่ง คนที่เราแอบอิจฉาเขาอยู่ อาจเป็นคนที่เราต้องสงสารก็ได้ ถ้ามองให้ลึกซึ้งกว่าเดิม เช่น บางคนที่ดูมีฐานะร่ำรวย แต่อาจกำลังเป็นทุกข์ เพราะคู่ครองนอกใจ หรือมีสุขภาพที่ไม่ดี สามวันดีสี่วันไข้ก็ได้ ลองเปิดใจให้กว้าง รับรู้ความเป็นไปของคนอื่นๆในสังคมดูบ้างค่ะ โดยเฉพาะคนที่ด้อยโอกาสกว่า เช่น ยากจน ตกงาน พิการ เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง หรือเรื้อรังเป็นต้นนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ายังมีคนอีกมากมาย ที่กำลังประสบความทุกข์ยิ่งกว่าเรา ปัญหาของเราช่างเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับของคนอื่น จะทำให้รู้สึกดีขึ้น และยิ่งถ้าเราสามารถช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ